อ่าพร้อมไปต่อกันเลยครับเมื่อกี้ตัดไปแป๊บหนึ่ง นะครับไปต่อในเรื่อง ที่ค้างไว้นะครับ
อันไหนไม่
จากรูปนะครับ
ก็ใช้อันอื่น
ปิดไมค์ด้วยนะจ๊ะปิดไมค์ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวคุณตั๊กถามค่อยตอบนะครับพร้อมๆกันก็ได้นะครับจากรูปนะครับนักเรียนเห็นเศษส่วนซึ่ง
ครับ
มองจากรูปเนี่ยมันเท่ากันแน่นอนแต่จำนวนตัวเลขที่เขียนเป็นเศษส่วนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับนักเรียนก็ใช้วิธีการตัดทอนเช่น รูปที่หนึ่งเศษสี่ส่วนหกสามารถตัดทอนได้ไหม เศษสี่ส่วนหกสามารถตัดทอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้
เอาได้
ได้
ครับ
ได้ครับ
เอาแม่อะไรตัดเลยแม่อะไรตัด
เอาแม่สองสอง
แม่สองครับ
แม่สองตัดครับ
แม่สอง สองสองเป็นสี่
สี่ สองสามหก
สามเป็น
สามเป็นหก
เออเห็นไหมต่อไป
เศษสองส่วนสาม
รูปที่สองเศษแปดส่วนสิบสองตัดได้ไหมเอาแม่อะไรตัด
ได้
แม่สี่ครับ
แม่สี่
สี่
แม่สี่สี่สองเป็น
แม่สี่ครับ
สี่สองแปดสี่
แปด
แปด
สามสิบสอง
สามสิบ
หก
เห็นไหม
สอง
สังเกตเมื่อตัดทอนเสร็จแล้วนะครับเศษส่วนมันจะเท่า
เท่า
เท่ากันเท่ากัน
กัน
เท่ากัน
ครับ
เท่ากันเท่ากัน
อ๋อโอเค อ่ะทีนี้ทบทวนความรู้เดิมจากป .สี่ ให้เรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับในช่องนักเรียนคิดว่าข้อที่หนึ่งเศษสามส่วนห้ากับเศษเก้าส่วนสิบห้าอันไหนมากกว่าไหนน้อยกว่าหรือมันเท่ากันครับ มอง
เท่ากับครับ
เท่ากับเหรอ
เท่ากับครับครู
ใช้วิธีการทำอะไร
เท่ากัน
กับค่ะ
ห้าคูณสิบห้าห้าคูณสาม
ห้าคูณ
ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าสามคูณสามเท่ากับเก้า
คูณทั้งเศษและส่วนสามสามเป็นเก้า ตอบเครื่องหมายเท่ากับข้อที่สองอ่ะ
กับ
ข้อที่สองอ่ะ
ข้อ
ถ้าเป็นจำนวนค้านักเรียนดูอย่างนี้นะครับปิดไมค์ด้วยนะปิดไมค์ด้วยนะถ้าเป็นจำนวนค้านักเรียนดูตามไปให้เร็วนะ
สอง
ถ้าจำนวนค้าด้านหน้าที่มันเป็นจำนวนนับเนี่ยมันเท่ากันนักเรียนไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยก็คือมันเท่ากันอยู่แล้วแค่มาเปรียบเทียบตรงส่วนเศษกับส่วน เราก็ส่วนมันไม่เท่ากันทำให้เท่ากันมันถึงจะเปรียบเทียบได้แปดคูณอะไรสิบหก สองเป็นสิบ
แปดสองแปดสองครับแปด
หก
แปดสองสิบหก
สอง
บนคูณทั้งบนและล่างห้าสองเป็นสิบระหว่างสิบกับสิบเอ็ดแปลว่าสิบเอ็ดมากกว่าใส่เครื่องหมายน้อยกว่าแค่นี้เอง
กว่า
กว่า
ข้อที่สามครับข้อที่สามมาเร็วไปอย่างรวดเร็วหกคูณอะไรสามสิบ
กว่า หก
หกหกห้า
ห้าสามสิบครับห้า
หกห้า
หกห้าสามสิบ
สาม
สามสิบ
สามสิบครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดคูณห้าเป็นเท่าไหร่
ห้าเอ็ด
ห้าสาม
ห้าสิบห้า
ห้า
ห้าสิบห้ากับห้าสิบสามอันไหนมากกว่ากันใส่เครื่องหมาย
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
น้อยกว่า
มากกว่า
ครับเฮ้ยใส่เครื่องหมาย
ใส่เครื่องหมายมากกว่า
มากกว่ามากกว่า
ใส่เครื่องหมายมากกว่านะจ๊ะต่อไปข้อที่สี่สุดท้าย เออข้อสุดท้ายข้อที่สี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ตัวด้านหน้าเป็นจำนวนค้าตัวด้านหลังเป็น
ล่าง
เศษเกิน อ้าว
บัน ต้องแปลแปลง
ทำยังไงเศษเกินทำให้เอ่อจำนวนค่าทำให้เป็นเศษเกินอ่าคูณล่างอ่าคูณล่างเจ็ดสามเท่าไหร่
ยี่สิบ
เจ็ดสาม เจ็ด
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดครับ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
บวกบนยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็น
ยี่สิบเอ็ดบวกสองยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามส่วนเท่าไหร่ ส่วนเจ็ด
เจ็ดส่วน
ส่วนเจ็ดครับ
ส่วน
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
ทีนี้ เราตอนนี้เศษส่วนมันยังไม่เท่ากันเจ็ดคูณอะไรถึงจะเป็นยี่สิบแปดอ่ะ
สี่
เจ็ดเท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
เจ็ดสี่ยี่สิบแปดครับ
เจ็ดสี่ยี่สิบแปดเอายี่สิบสามคูณสี่ได้เท่าไหร่อ่าทีนี้ข้างล่างมันเท่ากันแล้ว
ยี่สิบสาม
เจ็ดสามคูณสี่
คูณสี่
ยี่สิบสามคูณสี่ได้อะไร
เก้าสิบสองครับ
เก้าสิบสองครับ
ได้เก้าสิบสองครับเก้าสิบสองครับเก้าสิบ
แปลว่า ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเก้าสิบสองแปลว่าใส่เครื่องหมายเท่ากับโอเค
เท่ากับ เท่ากับ
เท่ากับครับ
เยี่ยมหลายคนใช้ได้เลยโอเค อ่ะเติมตัวเลขในช่องที่มันหายไปไปอย่างรวดเร็วเติมตัวเลขในช่องที่มันหายไปอย่างรวดเร็วครับ ติ๊กตอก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 ไปเร็ว
สี่สี่ปะ
เติมอะไร
สี่ครับ
เต็มสี่
ดูดีๆมันจะสี่ไม่ได้ตอนนี้สองเนี่ย ส่วนมันส่วนมันเป็นแปดแปลว่าสองต้องคูณอะไรได้แปดสองคูณสี่ใช่หรือไม่
ก็ถูกนะได้ครับ
ใช่หรือไม่ใช่ครับ สองคูณสี่มันถึงจะเป็นแปดแปลว่าอะไรคูณสี่ อะไรคูณสี่
ได้สี่
แล้วเจ็ดมันลบแล้วมันเหลือสาม แปลว่าตรงนี้ต้องตอบ
พุท
ตอบหนึ่งครับ
อ๋อ
เพราะสี่หนึ่งเป็นสี่เจ็ดลบสี่เหลือ
ถึงจะตอบเลย
หนึ่ง
เจ็ดลบสี่เหลือสามไงครับ
ไม่เหลือค่ะ
เออง่ายๆไปให้เร็วไปให้เร็วต่อไปสี่อะไรได้สิบหก สี่คูณได้สิบหกสี่สี่สี่
สี่
สี่สี่ครับ
สี่สี่สิบหกครับ
สี่สี่สิบหก
สี่สิบหกครับ
แล้วอะไรคูณสี่
สามสอง
อะไรคูณสี่แล้วบวกกับสามแล้วได้สิบห้าเอา
สิบสองเหรอครู
สิบสองสี่เหรอ
เอ้ย
ต้องเป็นสามใช่หรือไม่สามสี่สิบสองบวกสามเป็น
ใช
ใช่
สิบ่ ห้าสามสี่สิบสองสิบสองบวกสามเป็นสิบห้าโอเคผ่าน ต่อไปเอาอันนี้ยากแล้ว
โอ้
ใส่อะไร ใส่อะไร
สอง
เติมอะไรข้อนี้ง่ายนะเนี่ย เติมอะไรเติมอะไรเติมอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เอา เติมอะไร มันมันเท่ากับหนึ่งด้วยนะอ่ามันเท่ากับหนึ่งด้วย อะไรก็ตามที่มันเป็นเศษส่วนเท่ากับหนึ่งแปลว่าตัวส่วนมันต้องเท่ากับตัวเศษใช่หรือไม่
ใช่ครับ
นี่ไง
สองครับ
หก
ก็สาม
อ้าว
สาม
สาม
สามเหรอ
สามครับ
สามกับหก
อ่ะสมมติเป็นสามอ่ะ
สามครับ
อ่ะสมมติเป็นสามอ่ะ สามคูณสองเป็นหกอ่ะคูณสองเป็นหก
คูณกับ มันจะได้เป็น หก
อันนี้ก็คูณสองเป็นหกเศษหก
เป็นหก
เศษสิบสองส่วนหก
เศษหก
เหรอไม่ใช่นะคิดดีๆส่วนมันต้องเป็นหกนะ สามคูณสอง
หนึ่งกับ
สามคูณสองเอา สามคูณสองเอาข้อนี้ตอบอะไร
ว่าหนึ่งกับสอง
สามคูณสองเอา ข้างบนจะต้องเป็นหกแปลว่าตรงนี้ต้องเป็น
หนึ่งกับ
หนึ่ง
เอ้ย อันนี้คูณสอง
สามครับ
เอาเอาคิดดีๆคิดดีๆถ้าตัวนี้สามคูณสามสองเป็นหก เป็นหกหกบวกหกมันเป็นสิบสองนะ เป็นสิบสองส่วนหกซึ่งสิบสองส่วนหกมันไม่ใช่หนึ่งนะ จริงไหม สิบสองส่วนหกไม่ใช่หนึ่งนะเออแปลว่าใส่ตรงนี้ต้องเป็นหกไม่ได้ต้องเป็นอะไรเอาเร็วๆคิดแล้วช่วยกันเร็วๆเสียเวลา
ต้อง
เร็วๆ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 
ต้องเป็น
ก็เป็นห้าเหรอ
เอา ถ้าเป็นสามได้ไหม ลองสามดูดิ
หนึ่ง
อ่ะถ้าเป็นหนึ่งอ่ะหนึ่งอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งกับสอง โอ้เดิม
อ่ะ ตรงนี้เป็นสองได้ไหมอ่ะใส่เป็นสองแล้วกัน
ดูไป
ตรงนี้ก็เป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่สี่บวกสองเป็น หกใช่หรือไม่ แปลว่าตรงนี้ใส่สองตรงนี้ก็ใส่สองเพราะสองคูณสอง สามคูณสองสองคูณสองสองสี่สองสองเป็นสี่สี่บวกสองเป็นหกก็จะได้เป็นเศษหกส่วนหกเศษหกส่วนหกตัดเป็นตัดทอนแล้วเป็นเศษหนึ่งส่วน หนึ่ง
หนึ่ง
อะไรก็ตามที่มีส่วนเป็นหนึ่งก็คือตอบหนึ่งใช่หรือไม่
เป็น หนึ่ง
หนึ่ง
เออเข้าใจแล้วนะ อ่ะข้อนี้เหมือนกันอ่ะ ห้าคูณอะไรได้สิบ ห้าคูณสองอะไรคูณสองอ่ะ
โดโดโด
อะไรคูณสอง ฝั่งนี้ต้องเยอะกว่าฝั่งนี้เพราะมันลบกันแล้วเป็นหนึ่ง
เอาแม่
เอา
ไปเราไป
ลบแล้วต้องได้ลบแล้วต้องได้เศษห้า
ไม่ต้องมา
ส่วน สิบอ่ะลบแล้วต้องได้เศษห้าส่วนสิบ ใส่อะไรดี
สี่ห้า
อันนี้ก็ใส่ ใส่
ใส่
ผมว่า
สิบใส่
ใส่ห้าได้ไหมห้าสองเป็นสิบไง
เอ๊ะไม่ใช่
ห้าสองเป็นสิบเศษสิบส่วนสิบอันนี้ใส่ห้าสิบลบห้าเหลือ
ครับใส่ ใส่ ห้า
ห้าไง สิบอันนี้เป็นสิบไง ใช่ไหมเศษสิบส่วนห้าลบเศษห้าส่วนสิบสิบลบห้าเหลือห้าตอบเศษห้าส่วนสิบแล้วมาตัดทอนห้าหนึ่งเป็นห้าห้าสองเป็น
ใช่ครับ
สิบ
สองสิบ
สี่
เออง่าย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 เห็นไหมทบทวนทบทวนนะครับอันนี้นะครับทบทวนจากความรู้เดิมนะครับ การแสดงวิธีการหาผลลัพธ์นะครับการบวกในกรณีที่ส่วนไม่เท่ากันเห็นไหมเศษสี่ส่วนห้ากับบวกเศษเก้าส่วนสิบนะครับทำส่วนตัวที่น้อยให้เท่ากันนะครับห้าก็ไปคูณทั้งเศษและส่วนคูณสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ สี่คูณสี่ก็เป็นสิบหกก็ได้เท่านี้นะครับนะอันนี้คือหลักการเห็นไหมเราตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับก็จะได้เศษห้าส่วนสี่ ในกรณีที่เป็นตัวนี้นะครับเป็นเศษเกินนะครับเออเป็นเป็นเศษเกินเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละก็จะได้เอาเอ่อ เอาห้าตั้ง หารด้วยตัวส่วนก็คือตัวด้านล่างนะครับก็จะได้เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นี่คือรูปแบบวิธีทำนะครับโอเคอันนี้คือ สิ่งที่เราทบทวนวันนี้โอเคกลับมาที่หน้าคุณตั๊กนะครับเดี๋ยวจะให้ลองทำไปพร้อมๆกัน นักเรียนเปิดในแบบฝึกหัดเอาแบบฝึกหัดทีนี้แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนักเรียนต้องไปทำเองนะ เออแบบฝึกหัดเล่มไหน แบบฝึกหัดเล่มนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูแล้วฟังเสียงครูตั๊ก
เล่มนี้ครับ
เล่มนี้ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
โอเคแบบฝึกหัดเล่มนี้นะจ๊ะแบบฝึกหัดเล่มนี้โอเคสิ่งที่นักเรียนจะต้องไป ฝึกทำนั่นก็คือในแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง มองเห็น ใช่หรือไม่ โอเคมองเห็นไหม
เห็นครับ เห็นครับ
โอเค
เป็นค่ะ
ในตอนที่หนึ่งนะครับในตอนที่หนึ่ง นะในตอนที่หนึ่งใน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเป็นพร้อมกันอ่ะนักเรียนดูแล้วนักเรียนเขียนตามไปด้วยก็ได้ส่วนเวลาที่เหลือนักเรียนค่อยไปเวลาว่างค่อยไปทำเดี๋ยวครูตั๊กทำให้ดูเป็นตัวอย่างเช่น เศษสามส่วนห้ามาดูเศษสามส่วนห้า มองเห็นใช่หรือไม่
เห็นค่ะ
อ่าดูในหนังสือตัวเองไปด้วยแล้วดูดูในหนังสือตัวเองไปด้วยแล้วก็ฟังเสียงครูตั๊กไปด้วยเศษสามส่วนห้าสามคูณอะไรเอามาดูข้างล่างก่อนสิ่งที่เขาให้มาฝั่งนี้คือสามสิบห้า
นะครับ
นะครับห้าคูณอะไรได้สามสิบห้าอ่ะ
เจ็ดค่ะ
ห้า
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 เจ็ด
คูณ
เจ็ดค่ะเจ็ดค่ะ
เจ็ดสามสิบห้าแปลว่าเวลาคูณคูณเวลาคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้าง
เจ็ดสาม
บน
เวลาคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้าง
ไปเลยไม่ต้องเรียน
ข้างบนด้วยเออเจ็ด
บนยี่สิบ
สามเจ็ดต่อเท่าไหร่
อะไรได้
สามเจ็ดต่อเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
อ่าต่อ อ่านักเรียนเติมเองแปลว่าแบบนี้
ค่ะ ยี่สิบเอ็ด
แบบนี้ง่ายอยู่เนาะนักเรียนทำเองได้ใช่หรือไม่
หกสิบ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
ค่ะ
นักเรียนไปทำเองนะอันนี้อันนี้คือตัวอย่างอ่ามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันตัวที่มันยากๆหน่อย ดูข้อที่ห้าครับดูข้อที่ห้า ไปทีละ step ข้อที่ห้านะข้อนี้ มองเห็นใช่หรือไม่ ข้อที่ห้า
ใช่ค่ะ
เศษห้าส่วนหก กับส่วนสิบแปดอะไรก็ไม่รู้ส่วนสิบแปดหก คูณอะไรได้สิบแปด เนี่ยหกคูณอะไรได้สิบแปด
หกสาม
หกคูณกับสามหก
สาม คูณส
สาม
สามสิบแปด
าม
ข้างล่างคูณสามข้างบนก็ต้องคูณอะไร
สาม
สาม
ห้าสามเป็นสิบ ห้าต่อสิบห้านักเรียนเขียนตามได้เลยนะเออต่อไปทีนี้ สิบห้าคูณอะไรยี่สิบมันไม่มีแปลว่ามันต้องอิงมาจากตัวข้างหน้า โยงข้ามไปเลยครับอ่ามาดู ห้าคูณอะไรยี่สิบอ่ะ
สี่
เออคูณสี่แปลว่ามันคูณสี่ข้างล่างก็ต้องโยงไปเหมือนกัน ตรงนี้มันต้องคูณอะไรคูณสี่หกสี่ได้เท่าไหร่ หกสี่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่แค่นี้เองง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่าย
ง่ายเออ เช่นเดียวกันกับข้อที่หกเอาเดี๋ยวข้อที่หกข้อที่หก สิบห้า ตัวเลขมันลดลงครับเหลือห้าลดลงคืออะไรครับลดลงเอาไปทำอะไรมันถึงลดลงเยี่ยมมาก
หาร
หารครับ
ใครตอบ
หาร
อยากให้คะแนนมากเลยแต่มองไม่เห็นหน้าเฉยเอาไปหารมันหารอะไร
เสร็จนานแล้วครับ
หารสามค่ะ
หารห้า
เออหารสามสิบห้าหารสามได้ห้าข้างล่างก็ต้องหารอะไรครับ
เสร็จแล้วนะ
สาม
หารสามครับ
ข้างล่างก็ต้องหารสามเช่นเดียวกัน
สาม
เสร็จยัง
สามสิบหารสามต่อเท่าไหร่
สิบค่ะ
ระหว่างรอครู
สิบ
เออต่อสิบโอ้เก่งเลยต่อไป
ใช่ปะ เราก็
สิบหาสิบอะไรมันลดลงเหลือหกไม่มี
ได้ไง
ก็ต้อง ก็ต้องเอาสามสิบไปทำอะไรให้มันลดลงเหลือหก
มันหมดเวลาแล้ว
อะ
หาร
เอาไปหาร
หาร
เออ
เอาไป
หารกับ
หารอะไร
หาร
ห้า
ครับหารเท่าไหร่ครับ
หารห้า
กับห้าครับ
ห้า
เออหาร
ห้า
หารห้า เอา
ยัง
ห้าหกสามสิบอันนี้ก็ต้องไปหารอะไร
หารห้า
สาม
หารห้าเช่นเดียวกันเออ
มันเป็นหมึกตวงที่เขาไม่
สิบห้าหารห้า สิบห้าหารห้าตอบ
เป็นหมึกตวงที่เขาไม่ใช้
สาม
สิบห้าตอบสามโอเค
อะไร
แค่นั้นเองง่ายไหม
สาม
ง่ายใช่หรือไม่
แต่มัน
ง่าย
ง่ายครับ
ง่ายครับ
ข้อด้านล่าง ข้างล่างอันนี้ก็ไปทำเองข้างล่างนำไปหารครับอ่านำไปหารเพราะมันเป็นเศษ เศษเกินครับนำไปหาร
เกิด
เออเพราะมันเป็นเศษเกินเช่น สิบเอ็ดเศษสิบเอ็ดส่วนสี่ก็นำสิบเอ็ดตั้งอ่าสิบเอ็ดตั้ง หารด้วยสี่ สี่และสิบเอ็ด สี่ สองเป็นแปด สี่ สามสิบสอง สิบสองมันเกินก็สี่ สองเป็นแปด
มันเกินก็สี่สองแปด
สิบเอ็ดลบแปดเหลือ
สิบเอ็ดลบ
เหลือสามค่ะ
สิบเอ็ดลบแปดเหลือสาม
สาม
ตอบ ตอบคำตอบอยู่นี่คือตอบ สองเศษ
เศษสอง
สอง
สามส่วน
เศษสาม
ส่วนคือ
ส่วน
ส่วนสี่
ตัวหารคือ สี่แค่นี้เองนักเรียนไปทำนักเรียนไปทำเองนะโอเคไหม
สี่ โอเคค่ะค่ะ
โอเคต่อไปมาดูหน้าต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วนิดนึงนะครับครูตั๊กอาจจะเลทไปอีกนิดนึงอีกสักสิบนาทีนะครับนิดเดียวเลทไปนิดเดียว เดี๋ยวเรียนชั่วโมงต่อไปต่อไปมาดูการแสดงวิธีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือการหารเลขที่เหมือนกันทั้งเศษและส่วนนั่นเอง มองเห็นไหมเนี่ยโอเค
มองเห็นค่ะ
มองเห็นเนาะ เออการหารเลขยกตัวอย่างเช่นเศษสิบสองส่วนสี่สิบแปดเศษสิบสองส่วนสี่สิบแปดเท่ากับ เอาสิบสองอะไรที่มันหารสิบสองกับสี่สิบแปดลงตัว อ้าวเอาแม่อะไรหารดิ แม่สิบสองเลยได้ไหม
แม่สิบสองครับ
เออ
สิบสอง
แม่สิบสองได้สิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองอะไรได้สี่สิบแปด
สิบสองสิบสองเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยสี่สิบแปดหารสิบสองจะได้สิบสองได้ไง
สิบสอง
สองสี่สี่สิบแปดครับ
สี่
สิบสองสี่เป็นสี่สิบ
แปดครับ
ตอบ สี่ใช่หรือไม่
ตอบสี่
ใช่หรือไม่ใช่อ้าว
ใช่ครับ
ข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วน สี่แค่นี้เอง เวลาตอบให้เป็นเลขไทยนะทีนี้ อนุญาตให้เป็นเป็นเลขไทยนะแบบนี้นะทำแบบนี้นะเครื่องหมายเท่ากับเท่ากัน
ครับ ครับ
เราเคยทำมาตั้งแต่ป สี่ แล้วใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ใช่ ใช่
ต่อไป
ครับ
ต่อไปต่อไป หน้านี้ หน้านี้ก็เหมือนกันกับที่เราทำเมื่อกี้ให้ไปเติมอันไหนมากกว่าน้อยกว่าเช่นสองคูณอะไรได้สิบสองคูณห้าอ่าคูณทั้งเศษและส่วน ห้าหนึ่งเป็นห้า เศษห้าส่วนสิบกับเศษสามส่วนสิบก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าแค่นี้เองง่ายเนาะ เข้าใจนะครับ
ครับ
เออข้างล่างพิจารณาเศษส่วนที่เท่า เศษส่วนใดบ้างที่มันเท่ากันกับหนึ่ง ในกรณีที่มันเท่ากันกับหนึ่งก็คือเศษส่วนที่มันเท่ากันเช่นเศษเก้าส่วนเก้าเนี่ยเท่ากันกับหนึ่งเศษสิบสามส่วนสิบสามแบบนี้ ก็นำมาเขียนเศษเก้าส่วนเก้ากับเศษ
เจ็ดสี่
สิบสามส่วนสิบสาม คือตัวเศษและตัวส่วนมันเท่ากันมันก็จะเป็นหนึ่งไงเข้าใจนะครับ
ค่ะ
โอเคข้ามไป วิธีหาผลลัพธ์ เออ นะครับก็แสดงวิธีทำมาเลยนะครับก็ยกลงมาเศษห้าส่วนแปดบวกด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบหกอ่าเท่ากับ ทำทำตัวตัวเศษข้างหน้าให้มันเท่ากันก็ยกมาเศษห้าส่วนแปดคูณอะไรถึงจะเป็นสิบหก คูณสองใช่หรือไม่คูณทั้งเศษและส่วน
ใช่ครับ
เครื่องหมายบวกยกโจทย์ลงมาก็คือเจ็ดเศษเจ็ดส่วนสิบหกอ่าเท่ากับห้าสองเป็นสิบส่วนด้วยแปดสองสิบหกบวกด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบหกอ่าบวกกัน ก็จะเป็นเศษเท่าไหร่สิบบวกเจ็ดส่วนมันเท่ากันแล้วบวกกันได้เลยก็คือเจ็ดเป็นสิบเจ็ดส่วน
เศษสิบเจ็ดส่วนสิบหก
อ่าเศษเจ็ดเป็นเศษอะไรเนี่ยตอนนี้มันเป็นเศษอะไร
เป็นเศษเกินครับ
เป็นเศษเกินนำไปหารอ่ะครูตั้งนำไปหารหารแล้วจะได้เท่าไหร่ สิบหกหนึ่งเป็นสิบหก หนึ่งเศษหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบหกแค่นี้เองง่ายไหม
ส่วนสิบหก ง่ายครับ
ครับ
เออนะครับประมาณนี้นะครับทำ ถึงหน้าที่อู่เยอะแล้วเนี่ย ทำถึงหน้าสิบหกอ่ะเอ้ยไม่ใช่หน้าหกอ่ะหน้าหกหน้าเนี้ย หน้าหกก็จะเป็นจำนวนค้าจำนวนค้าเราเคยทำแล้วใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อ่ะ มาดูข้อห้าทำให้ดูข้อห้าหนึ่งข้อ นะครับจำนวนค้ายกลงมาโจทย์สามเศษสองส่วนเจ็ดบวกด้วย
สอง
สองเศษหนึ่งส่วนสี่สิบเก้าเท่ากับ
เศษหนึ่งส่วน
นำจำนวนค้าข้างหน้ามาบวกกันก่อนก็คือ อะไร
เอา
สาม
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 มาบวก
มาบวก
บวก
สอง
พี่โบมันปัดไปหน้าคนอื่นอ่ะ
สอง วงเล็บ เศษสองส่วน
เล็บ
มันปัดไปหน้าคน
เจ็ด
เจ็ด
อื่นอ่ะ
เจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบเก้าคูณทั้งเศษและส่วน
หน้าจอทีหนึ่ง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่สิบ
นี่มันไปหน้าคนอื่น
เก้า
เจ็ดสี่เก้า
เก้า ครับ
อ่าสี่สิบเก้าก็จะได้เป็นเท่ากับสามบวกสองในวงเล็บคือเป็นห้า
ห้า
เจ็ดเจ็ดสองสิบ
ครับ
สี่ส่วนด้วย
ยายเป็นนางตักคนเดียวแล้วหนีไม่ทันเลย
สี่สิบเก้าแล้วก็เอาไปรวมกัน
มันปัดไปหน้าคนอื่น เลยดิ
เศษหนึ่งส่วนสี่สิบเก้าสิบสี่บวกหนึ่งเป็น สิบเออยกยกห้าลงมาก่อนนะห้าก็ต้องยกลงมาก่อนห้า สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าส่วนสี่สิบเก้าตัดทอนได้
ห้า
เก้า
ไหม ตัดทอนได้ไหม ตัดได้ไหม อ่ะก็ไปดูว่ามันตัดทอนได้ไหมถ้ามันตัดทอนได้ก็ตัดถ้ามันตัดไม่ได้ก็ตอบแค่นั้นเองห้า เศษสิบห้าส่วน
ไม่ได้ครับครู
สิบเก้าโอเคถ้าไม่ได้ก็ตอบแค่นี้เองเข้าใจไหมครับ
ไม่ได้
ครับ
ปัดไปหน้าคนอื่นเลยเมื่อกี้
ครับครับนี่คือครับเข้าใจเลยครับไม่เข้าใจ ฮะ
เข้าใจ
โอเค ก็นี่ถือว่าเป็นการทบทวนในแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับโอเคกลับมาเจอหน้า
ไอ้ก็ไม่ปัด
โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปนะครับการทบทวนไป
มันพูดมันพูดกันแบบนี้แหละ
มีใครเข้ามาเพิ่มเติมไหมเนี่ยสามสิบแปดคนเลย ใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อมีไหมครับ เออเกตปทุมมามาหรือยังเกศลินไหมยังอัศเดชไหมยัง นันทวันไหมยังปพิชยาเอ้ยพิชยาไหมยัง
เอา แปด แต่ถ้าหนึ่งถึงหน้าหกอ่ะ
ไม่มีใคร เออไม่มีใครโอเค สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะครับก็ชั่วโมงแรกก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับให้นักเรียน นักเรียนยังไม่ต้อง รีบทำก็ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะหยุดนะครับพรุ่งนี้น่าจะหยุด เดี๋ยวรอประกาศทางไลน์อีกทีนึงนะครับ มีเวลาว่างค่อยๆทำไปนะครับเข้าใจว่ามันเยอะครูตั๊กไม่ได้ตรวจทีเดียวแค่ส่งยืนยันเฉยๆว่านักเรียนส่งทำงานแล้วอย่างนี้แค่นี้พอนะครับไม่ไม่ไม่ต้องรีบทำนะครับเดี๋ยวครูตั๊กจะมาเฉลยอีกทีก็คือตอนที่เราเปิดเทอมนะครับเดี๋ยวมาเฉลยในห้องอีกทีก็จะคงจะเฉลยแบบรวดเร็วอ่ะแหละอันนี้ให้นักเรียนลองไปฝึกทำเพราะว่าเป็นการทบทวนนะครับรับทราบ
ทราบครับ
ทราบทราบครับโอเค
ทราบค่ะทราบครับ
ใครเข้าใครเข้าใจแล้วโอเคให้หน่อยดิ
ทราบครับ
โอเคไม่ต้องรีบทำนะครับค่อยๆทำไปนะครับเดี๋ยวครูตั๊กจะเวลาส่งงานนะครับอย่าลืม รูปที่นักเรียนถ่ายนักเรียนเขียนชื่อลงไปด้วยแล้วก็เพิ่มเข้าไปในอัลบั้มที่ครูตั๊กสร้างขึ้นนะครับไม่ใช่เอาไปลงแต่รูปนะเดี๋ยวมันมันมันลกตรงลายกลุ่มนะครับให้ไปเพิ่มกดเข้าไปในอัลบั้มแล้วก็ไปบวกเพิ่มรูปที่นักเรียนทำแค่นั้นเองนะครับง่ายๆเนาะโอเคประมาณนี้สำหรับชั่วโมงนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ส่วนคลิปก็คงจะเป็นสองคลิปเพราะว่ามันตัดไป เออเมื่อกี้มันเด้งออกไปมันตัดไปก็คงเป็นสองคลิปในด้วยช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นใครจะมาดูย้อนหลังก็ได้นะครับหรือว่าใครไม่เข้าใจนะครับเข้ามาทักมาในไลน์ส่วนตัวก็ได้โทรมาส่วนตัวก็ได้นะครับใครที่ไม่เข้าใจหรือจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับในอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับใน YouTube ก็มีไปเรียนเพิ่มเติมได้นะครับฝากนักเรียนไว้นะครับใช้เวลาช่วงนี้นะครับไป ไปเรียนเพิ่มเติม นะครับไปเรียนเพิ่มเติมแล้วก็ตั้งใจเรียนในวิชาอื่นๆด้วยนะครับนะโอเคสำหรับชั่วโมงนี้ ก็คงจะไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันชั่วโมงหน้านะครับโอเคบ๊ายบาย
เออบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันเจอเจอกันชั่วโมงหน้าครับ
สวัสดีค่ะ